รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการ The Diary มีดีที่เดินทาง วันนี้นะครับจะมีที่ท่องเที่ยวสวยๆที่ไหน อาหารอร่อยๆและกิจกรรมอะไรรออยู่บ้าง จะเป็นยังไงนะครับ ไปชมกันเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับทุกวันเสาร์แบบนี้นะครับบอมและทีมงานนะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวทั่วไทยกัน วันนี้นะครับเรายังอยู่ที่จันทบุรีนะครับที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายเลยที่ผมอยากจะพาคุณผู้ชมไปนะครับ วันนี้มีที่พักนะครับที่โอ้โหตกแต่งน่ารักมากๆด้วย จะเป็นที่ไหนบ้างนะครับ ไปชมพร้อม ๆ กันเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราถึงแล้วนะครับสวนป้าอีทนะครับผมเป็นสวนทุเรียนนะครับที่จังหวัดจันทบุรีนะครับนี่มีร่มทุเรียนด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวบอมนะครับจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวสวนทุเรียนกันนะครับผมซึ่งถ้าเราเดินเองเนี่ยคงจะลำบากน่าดู วันนี้โชคดีมากนะครับได้พี่แอลนะครับมาเป็นทัวร์เป็นไกด์นำเที่ยวให้กับเรานะครับผมเจอพี่แอลเลยนะครับสวัสดีครับพี่แอ
สวัสดีค่ะ
ล โอ้โหอ่ะเดี๋ยวขอวางร่มก่อน <laughs> อ่ะพี่แอลครับ พี่แอลทำงานอยู่ที่สวนป้าอีท
ค่ะ
ทำตำแหน่งอะไรบ้างครับของสวนป้าอีท
ดูแลทั้งหมดเนี่ยเลยค่ะ
ทั้งหมดนี่
ใช่ใช่ค่ะ
คำว่าทั้งหมดนี่คือทั้งสวน
ใช่ โดยรวมเนาะ
ครับ
ถ้าโดยรวมเนี้ยทั้งผืนเนี้ยก็200กว่าไร่ค่ะ
200กว่าไร่
ค่ะ
ได้ยินมาว่าต้องใส่ใจ
ถูกก็คือเราจะดูแลตั้งแต่ใส่ปุ๋ยพ่นยา
ครับ
แล้วก็ ตัดหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างแล้วก็ให้น้ำ
ครับผม ครับ
เราดูแลแบบ ทุกต้นอะค่ะ
ถามพี่แอลเพิ่มเติมที่นี่มีทุเรียนกี่สายพันธุ์ครับพี่
มากกว่า26สายพันธุ์ค่ะตอนนี้
มากกว่า26สายพันธุ์
ใช่ ค่ะของเราเป็นสายพันธุ์โบราณก็มีค่ะแล้วก็สายพันธุ์ของจันทบุรีก็มีจันทบุรีหนึ่งจันทบุรีสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเยอะมาก
ครับ ไงเดี๋ยววันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมเนี่ยเดินเที่ยวสวนป้าอีท
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพาไปตรงที่ขายทุเรียนด้วย
ใช่ได้ได้
เดี๋ยวจะให้พี่แอลเนี่ยสอนเราเลือกทุเรียนหน่อย
ได้ได้เลย
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปเดินเล่นกันครับ นี่ก็คือต้นทุเรียน
อันนี้คือต้นทุเรียนค่ะ
โอ้โห ทำไมนี่คือต้นใหญ่ได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอครับพี่แอล
ใช่ค่ะ อันนี้ประมาณ30 ปีได้
30 ปี
ใช่
อย่างข้างบนเรานี่คือมีไว้เพื่ออะไรเหรอครับพี่แอล
อันนี้ค่ะ บางทีอ่ะเขาจะมีศัตรูพืชที่เป็นแบบ กระถิกกระรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เขาก็จะ แบบวิ่งมาเจาะ ลูกทุเรียน
ครับ
ทีเนี้ย วิธีป้องกันของเราก็คือสร้างอะไรก็ได้ ให้มันขยับได้
อ๋อจะกลัว
เขาจะได้กลัว ใช่
อ๋อเหมือนหุ่นไล่กา
ใช่เหมือนหุ่นไล่กา แต่ว่าเราใช้เป็นเสื้อกันฝนแทนค่ะ
แต่ว่าก็ถือว่าไม่ไปทำร้ายสัตว์เนาะ
ไม่ทำร้ายค่ะ เราไม่ทำร้าย
อ๋อ โอ้นี่ต้นอันนี้ ผลใหญ่มากเลยนะ อย่างนี้ชื่อสายพันธุ์ว่า
อันนี้นกหยิบค่ะ
นกหยิบรสชาติของสายพันธุ์นกหยิบจะออกเป็นยังไงครับพี่แอล
ถ้าพูดถึงเรื่องเนื้อ เนื้อเขาจะออกสีเหลืองเข้ม แล้วก็กลิ่นอ่อน
ครับ
เขาจะกินคล้ายๆก้านยาวอะไรเงี้ย แต่จะหวานกว่า
นี่เราพาคุณผู้ชมมาเดินดูสวนสักแป๊บแล้วเดี๋ยวให้พี่แอลเนี่ยสอนเราเลือกทุเรียนหน่อยดีกว่า
ได้ได้ค่ะได้ได้เลย
ได้ไหมพี่แอล ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปกลับไปตรงนู้นกันครับไปครับนี่ครับคุณผู้ชมครับบอกเลยว่า จริงๆนี่ต้องบอกว่าเป็นตะกร้าทองเลยนะ
<laughs>
ตะกร้าทองนะครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะขอความรู้พี่แอล
ค่ะ
วิธีการเลือกทุเรียนครับพี่
ค่ะ
แอลช่วยแนะนำผมกับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ถ้าเราอยากทานทุเรียนสุก
ครับ
เราก็ต้องดูว่ามันสุกระยะไหนเนาะ
อ่าฮะ
แต่ว่าอันเนี้ยค่ะ เหมือนที่น้องจับขึ้นมา
ครับ
อันนี้เขาคือจันทบุรี2เขาอยู่ในระยะที่กำลังทานแล้ว
อ่าฮะ
เสียงเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ
อ๋อ
เหมือนเสียงยางรถรั่ว
เสียงยางรถรั่ว
อะไรประมาณเนี้ย ใช่ ยิ่งถ้าแบบ
อ๋อ
เสียงหนักขึ้นน่ะ
ครับ
ก็แสดงว่าระยะเขาอะ ทานได้แล้ว มูอันนี้มูซันคิงนะคะเสียงที่เขายังไม่สุกเขาจะดังอย่างนี้ค่ะ
ครับ
เงี้ย
อ๋ออุ๊ย
เสียงเขาจะแตกต่างกันเลย
เออใช่ใช่อ่ะอันนี้แป๊กแป๊ก
ค่ะ ใช่ แป๊กแป๊ก
แป๊กแป๊กนะครับอันนี้คือต้องรอก่อนนี่นะครับได้ความรู้ใหม่แล้วครับคุณผู้ชมครับไงเดี๋ยว
ใช่
มีให้ลองชิมไหมพี่แอล
มีค่ะ
เฮีย
มีสายพันธุ์นกหยิบค่ะ แล้วก็จันทบุรี2นี่แหละ
ครับผม ได้
เป็นสายพันธุ์ที่เขาพัฒนาขึ้นมาแล้วอร่อยค่ะ
ครับ อร่อย
ได้
นี่ครับคุณผู้ชมครับไงเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราให้พี่แอลมาแนะนำกันหน่อยดีกว่าวันนี้ที่ปอกให้เราทานกันเป็นสายพันธุ์อะไรบ้างครับพี่แอล
ถ้าเริ่มจากอันนี้นะคะอันนี้จะเป็นนกหยิบค่ะ
ครับ นกหยีบ
สายพันธุ์ที่ทุกคนมาที่เนี่ยจะต้องทานทุกคน
เรียกว่าเป็นสายพันธุ์ขึ้นชื่อของสวนป้าอีทเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผมอ่ะแล้วอีกหนึ่งสายพันธุ์ล่ะครับ
อันนี้คือจันทบุรี2ค่ะอันนี้ก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กับนกหยิบเลย
อืม ครับผมมาผมขอลองจันทบุรี2นะครับคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่าสีและเนื้อของเขานี่ดูเนียนมาก
ค่ะ
อืม อุ๊ยเนื้อแน่น
ใช่
อืม
เขาจะไปทางพวงมณีสีนะคะ
อืม
สีจะเป็นพวงมณีแต่ความเข้มข้นจะเป็นชะนี
ครับ อืม
ใช่
เดี๋ยวขอลองของนกหยิบ
นกหยิบค่ะ
ของที่นี่กันที่พี่แอลบอกว่า นักท่องเที่ยวนิยมมาก
ใช่
อืม อืมมีความแตกต่างแบบเห็นได้ชัดเลยนะของแต่ละสายพันธุ์
ใช่ใช่ กลิ่นแทบจะไม่เหมือนทุเรียนเลยค่ะใช่ไหม
อืม
ค่ะ
นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับมาที่นี่สวนป้าอีท พี่แอลครับถ้าสมมุติคุณผู้ชมเนี่ยดูรายการอยู่
ค่ะ
แล้วอยากจะมาที่นี่อยากจะโทรเข้ามาสอบถามมาจองก่อน
ค่ะ ค่ะ ได้ได้
สามารถไปที่ Facebook ไหนเบอร์โทรไหนบ้างครับ
Facebook ก็ สวนป้าอีได้เลยค่ะ แล้วก็ส่วนช่องทางไลน์ก็เป็น @ทุเรียนจันทร์ได้เลยค่ะ
ไงวันนี้นะครับเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่แอลมากๆที่พาผมเดินทัวร์สวนทุเรียน
ค่ะ ค่ะ
พาสอนวิธีเลือกทุเรียน
ค่ะ
และก็พามาชิมทุเรียนอร่อยๆแบบนี้นะครับขอบคุณพี่แอลมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ไงตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ผมขอจัดการตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อครับ ทานทุเรียนอร่อยๆกันไปแล้วนะครับใครนะครับที่อยากจะทานนะครับบอกเลยว่าใกล้หมดหน้าแล้วรีบไปหาทานกันเลยช่วงหน้านะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับไปร้านอาหารกันต่อจะเป็นร้านอาหารแบบไหนบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับเจอกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน สนับสนุนโดยฮิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใครๆก็รู้
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ห้องอาหารบลูมารีนนะครับผมตอนนี้ผมอยู่กับพี่หนึ่งนะครับสวัสดีครับพี่หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ห้องอาหารบลูมารีนนี่คือเราเป็นห้องอาหารที่อยู่ในที่พักที่ชื่อว่า
ในโรงแรมเจ้าเหล่า Cabana Resort ค่ะ
Chaolao Cabana Resort นะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวพี่หนึ่งจะอยู่กับเราตลอด
ใช่
ทั้ง2ช่วงเลย
ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นเลยต้องถามพี่หนึ่งว่าห้องอาหารบลูมารีนนี่คือเราทำมาพร้อมๆกับตัวที่พักเลยหรือเปล่าครับ
พร้อมกันค่ะ
ก็กี่ปีแล้วครับพี่
ตอนนี้ก็ 13 ปีเหมือนกัน เนื่องจากว่าเรามีบริการห้องพัก
ครับ
รวมอาหารเช้า แล้วก็มีห้องอาหารไปด้วยเลย
ครับ
ของเราจะมีในส่วนของ open air แล้วก็ในห้องแอร์
ใช่
แล้วแต่ลูกค้าเลือก
ครับผม
ว่าจะชอบแบบไหน
อ่ะห้องอาหารบลูมารีนอันนี้เราเป็นอาหารประเภทอะไรเหรอครับ
ส่วนใหญ่เราเป็นอาหารสไตล์ไทยเนาะไทยซะส่วนใหญ่แล้วก็อาหารทะเล
ครับผม
ค่ะส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีในส่วนของยุโรปบ้างนิดหน่อย ซึ่งเรามีเชฟยุโรปอยู่
มางั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันถึงอาหารของที่บลูมารีนเลยแล้วกันนะครับผมเอาไหนก่อนดีครับ
ค่ะ อันไหนดี อย่างน้อยเรามาเราก็ออเดอร์กันก่อนไหม
อ่ะ ได้ครับ
จริงๆแนะนำตัวนี้
นี่คือ
ตัวนี้เป็นแซลมอนทอดสมุนไพรค่ะ ตัวนี้เป็นแนะนำ
แซลมอนสมุนไพรนะครับผม
ตัวนี้ก็เป็นในกึ่งๆในส่วนของอาหารที่เป็นอาหารสุขภาพบ้าง เพราะบางคนเนี่ยอย่างถ้าเป็น แขกผู้ใหญ่เนาะท่านก็จะชอบในส่วนของพวกสมุนไพรที่เอามาทอด
อือหือ เนาะในนี้นี่คือมีอะไรบ้างครับเนี่ย
มีตะไคร้
มะกรูด
มะกรูดแม้มีใบมะกรูดมีใช่
มะกรูดใช่เป็นใบมะกรูด
มีข่าก็มีนะเนี่ยถึงว่าเป็นเส้นๆเนี่ย
อืม อ่ะอันนี้คือเมนูที่หนึ่งที่พี่หนึ่งเนี่ย
ใช่ค่ะ แนะนำค่ะเต็มใจนำเสนอเลยใช่
เต็มใจนำเสนอมาก
อร่อยมาก แซลมอนสดๆ
ได้เลย
ลองชิมได้นะคะ
ได้เลยครับ
ถ้าไม่กลัวอ้วนเนาะ
ไม่กลัวแน่นอนนะครับผมเราทำรายการท่องเที่ยวเราต้องกินกินกิน
<laughs> ใช่ค่ะ ได้
<laughs> อ่ะอันนี้เมนูที่หนึ่งแล้วนะครับผมมาที่ข้างๆผมบ้างดีกว่า
ใช่ค่ะ เมนูของข้างๆ ตัวนี้เป็นเมนูแนะนำของเรือนนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นกึ่งกึ่งยุโรปนิดๆ ก็คือเป็นราดหน้าสเต็กค่ะ
ราดหน้าสเต็ก
ใช่ใช่สังเกตดูว่าถ้าจะเป็นเส้นราดหน้าจะเป็นเส้นใหญ่ค่ะเส้นใหญ่ผัดกั
อ๋อ นี่เส้นราดหน้าเป็นเส้นใหญ่ราดหน้านะครับผม
บซีอิ๊วเสร็จแล้วก็
ผักนี้ก็จะมีพวกบรอกโคลี
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อสเต็ก
ครับผมเนื้อสเต็กเลย
ค่ะ แล้วเราก็จะมีน้ำซอสเกรวี่ข้างๆ สามารถราดได้
อ๋อเป็นซอส ราดเลยนะครับอ่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็น activity ให้ลูกค้าเวลาทาน
อ๋อคือสมมุติว่าอยากจะทานซอสเยอะนี่เราก็เทได้
ค่ะ ใช่ใช่แล้วก็เท
นี่เลย
ราดไปได้
อ่ะเมนูต่อไปกันบ้างดีกว่า
ขอเนาะเมนูสาม ตัวนี้เป็นปูนิ่มสามรสนะคะ ฟาร์มปูนิ่มจะอยู่ที่นี่อยู่ไม่ไกลจากที่นี่
ครับผม
ก็เป็นผลผลิตในส่วนของ พื้นที่เจ้าเหล่า
อ๋อ
ค่ะ ก็คือเราเหมือนเขาเปิดกิจการมาทำกิจการมา แล้วก็อุดหนุนคนในท้องถิ่น
ครับผม
ค่ะก็ทำมาเป็นเมนูในส่วนของปูนิ่มสามรสก็จะปูนิ่มมาทอดเนาะแล้วก็ราดด้วยซอสสามรสเมนูต่อไปเนาะ
ดีเลย ครับ ครับ
เมนูต่อไปจะเป็นในส่วนของอันนี้กึ่งจีนเลย จะเป็นหมี่ผัดกระเฉดกุ้ง
ครับ
แถมปลาหมึก
อืมปลาหมึกด้วย
ใช่เราอยู่ใกล้ทะเลตอนแรกจริงๆเมนูตัวนี้จะเป็นแค่หมี่ผัดกระเฉด
ครับ
ทีนี้เรามาอยู่ริมทะเลเนาะเราก็ใส่กุ้งกับหมึกเข้าไปนิดนึงเพิ่มรสชาติเพิ่มสีสันนิดนึง
ครับผมเห็นมีการเพิ่ม
รสชาติ
งาด้วย
เพิ่มค่ะ
อันนี้คือเพื่อเพิ่มกลิ่นใช่ไหมครับพี่
เพิ่มกลิ่นด้วยแล้วก็บางทีในการงาจะมีรสชาติมันๆนิดนึงมันจะทำให้กลมกล่อมขึ้น
อือฮึ อ่าเพราะว่าปกติผมก็ชอบทานหมี่ผัดกระเฉดแต่ว่าไม่ค่อยเห็นใส่งาเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ที่นี่ใส่งาค่ะ
ครับผมอ่ะมาที่อีกหนึ่งเมนูสุดท้าย
อืม เมนูสุดท้ายเนาะเมนูแนะนำจะเป็นในส่วนของปลาต้มกะวานนะคะจะเป็นเนื้อปลากระพงนะคะสดเลยแล้วก็มาแล่แล้วก็
ครับผม
คล้ายๆต้มยำอะค่ะแต่เพียงแต่ว่าเราใส่ในส่วนกังวานกะวานก็เป็น
อือฮึ
พืชพื้นถิ่นของที่นี่
ครับ
จะมีที่เขาสอยดาวกลิ่นเนี่ยจะค่อนข้างจะกลิ่นฉุนขึ้นมานิดนึงแต่ว่าไม่เยอะ
อืม
กินแล้วค่อนข้างจะ มันเรียกว่า รสมันจะซ่าๆนิดนึงแต่มันไม่ได้เผ็ดมาก
ไม่ได้เผ็ดมากโอ้เหมาะเลย
ค่ะแล้วพอมาเจอกับเนื้อปลาแล้วมันค่อนข้างเข้ากัน
เข้ากันนะครับผม
แต่ต้องลองค่ะเมนูนี้ต้องลอง
ได้เลยครับผมลองแน่นอนเลยครับของชอบ
ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ
<laughs> นี่จริงๆนี่คือเป็นเพียงเมนูแนะนำนะครับที่พี่หนึ่งอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับแต่ว่าถ้าใครเนี่ยมาทานอาหารที่บลูมารีน
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีเยอะกว่านี้แน่นอน
เยอะค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับใครมีโอกาสนะครับมาเที่ยวจันทบุรีนะครับอย่าลืมแวะมาทานอาหารที่บลูมารีนและกันพบอ่ะยังไงตอนนี้เดี๋ยวผมขอทานอาหารก่อนนะครับพี่หนึ่งแต่ว่าช่วงหน้าที่พัก
อืม ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะได้ ใช่ค่ะ
Chaolao Cabana Resort
ท้องอิ่มก่อนค่ะเราค่อยไปนอน
เดี๋ยวพี่หนึ่งจะพาผมไปเที่ยวนะ
ใช่ใช่
ได้เลยนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าไปดูที่พักของที่นี่กันครับ
ค่ะ
อิ่มอร่อยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับช่วงหน้าบอมพาคุณผู้ชมนะครับไปชมที่พักกันบ้างห้องพักจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะมีห้องหลากหลายสไตล์ขนาดไหนติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยคอตโต้ สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดยคอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไรอะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือกตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ กลับเข้าสู่รายการ The Diary นะครับคุณผู้ชมครับเรายังอยู่ที่ Chaolao Cabana Resort นะครับยังอยู่กับพี่หนึ่งเช่นเดิมเลย
อ๋อคนเดิมค่ะ
คนเดิมเลยนะครับผมวันนี้เราจะให้พี่หนึ่งเนี่ยพาเราทัวร์เที่ยวกัน
อือฮึ
ของที่ Chaolao Cabana Resort นะครับผมก่อนอื่นต้องถามก่อนด้วยความที่ว่าที่พักดูยิ่งใหญ่อลังการ
อือหือ
เปิดมานานหรือยังพี่หนึ่ง
ตัวนี้ 13 ปีค่ะ
มู13 ปีแล้วเหรอ
13 ปีค่ะก็
ทำไมยังดูใหม่อยู่เลยครับพี่
ก็ปรับปรุงตลอดแล้วก็ renovate ตลอดเนื่องจากว่าในส่วน 13 ปีเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของที่มันโทรมบ้างเนาะเพราะว่าเราอยู่ใกล้ทะเลฉะนั้นมันก็ต้องมีการ renovate ตลอดแล้วส่วนใหญ่ลูกค้าที่นี่เป็นลูกค้าที่มาพักบ่อยเป็นลูกค้าเก่าค่อนข้างเยอะบางทีมาปั๊บเนี่ยเขาก็จะมีการมาบอกกันว่าตรงนั้นไม่ดีตรงนี้น่าจะเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับติดใจ
ใช่
เป็น Return Guest อ่ะที่นี่มีห้องพักกี่ประเภทครับพี่หนึ่ง
ถ้าแบ่งเป็นประเภทจริงๆเนี่ยเรามีในส่วนทั้งตัวบ้านและตัวห้องนะคะ แบ่งเป็นประเภทถึง9ประเภท
โอ้เยอะมากเลยนะ
เยอะค่ะเยอะมีตั้งแต่ห้อง2คนอาคารปกติเนาะ
ครับ
ห้อง2คนติดสระว่ายน้ำเป็นในส่วนของบ้านหลังใหญ่บ้านหลังเล็กแล้วก็เป็นห้อง Family เป็นห้อง Junior Suite
ครับ
9ประเภท
9 ประเภทเลยแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวพี่หนึ่งนะครับจะให้เรารู้จักกับ
ใช่
3 ประเภท
ค่ะ
ที่อยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักกัน
สามประเภทฮอตฮิตของที่นี่
ฮอตฮิตเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะประเภทแรกเลยครับพี่หนึ่งครับ
ประเภทแรกเนี่ยเป็น Deluxe Pool Access นะคะ
ครับ
เป็นห้องพักที่อยู่ติดสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะมีเปิดประตูลงสระว่ายน้ำได้เลยเป็นชั้นล่าง ถ้าชั้นบนก็สามารถมีบันไดลงมาสระว่ายน้ำได้
ครับ
ไอตัวสระว่ายน้ำตัวเนี้ยนิดนึงก็คือเดิมเนี่ยมันเป็นบ้านเนาะแล้วทีนี้ด้วยนายอะพาเราไปเที่ยว
ครับ
เราก็ไปหา content ใหม่ ๆ แล้วไปพักที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งแล้วชอบมากคือด้วยเป็นโรงแรมสำหรับผู้สูงอายุที่เดินในน้ำเราก็เลยเอ้ยเอากลับมา renovate ทำส่วนนี้สระนี้สังเกตว่าจะสระจะไม่ลึกแค่เมตร20สามารถเดินได้ดังนั้นเราจะได้ในกลุ่มของลูกค้าที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ
ครับผม
ที่เช้าเช้าตื่นลงมาแล้วเดินในน้ำ
อ่ะอยากเดินเล่นเนาะ
ค่ะ
นี่คือประเภทแรกนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับถ้าอยากจะพาคุณพ่อคุณแม่มาหรือว่าคิดว่าตัวเองอายุเยอะแล้ว แต่ว่ายังชื่นชอบการท่องเที่ยวอยู่
ใช่ค่ะ
แนะนำเลยเป็น Pool Access นะครับสามารถเปิดประตูลงสระว่ายน้ำได้เลย
ลงสระว่ายน้ำได้เลยค่ะ
มาต่อกันที่ประเภทที่
แบบที่สองแบบที่สองเป็นในส่วนของตัวห้องนะคะ
2 กันบ้าง
แต่ว่าตัวนี้จะเป็นในส่วนของห้อง Family นะคะสำหรับ 4 ท่าน
อืม
ห้องตัวนี้เป็นห้องที่เรา renovate ใหม่ตัวล่าสุดนะคะห้องจะค่อนข้างยาวนิดนึงจะเป็น
ครับ
1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ1ห้องรับแขกนะคะ จะเป็นเตียงใหญ่ 1 เตียงเตียงเล็ก 2 เตียง
ครับผม
เนาะเดี๋ยวพาไปดูห้องนี้ก็คือค่อนข้างจะเป็นสไตล์แบบโทนสีอบอุ่นนิดนึง แล้วก็เป็นสไตล์ที่ค่อนข้างถูกใจในส่วนของสไตล์วัยรุ่นบ้าง เป็นโทนมินิมอลนิดนึง แล้วก็
ครับผม
Facility ในห้องก็ในส่วนเราจะมีในส่วนของเครื่องทำกาแฟอะไรประมาณนี้
อ่า
ซึ่งก็โอเค
ครับผม
ถูกใจในส่วนของ คนรักกาแฟประมาณนี้
ครับผมตื่นเช้ามาดื่มกาแฟเตรียมให้เรียบร้อยในห้อง
เรียบร้อยค่ะ
ครับผมอ่ะไปที่ห้องสุดท้ายกันบ้างเมื่อกี้พี่หนึ่งบอกว่ามีเพียงแค่10ห้อง 10 หลัง
ค่ะ 10 หลังใช่ โซนสุดท้ายเป็นฮอตฮิตของเราก็คือเป็นบ้านคาบาน่าวิลล่านะคะสำหรับ6ท่านจะแบ่งเป็น2ห้องนอน2ห้องน้ำนอนห้องละ3ท่าน
ครับ
โซนนี้จะเหมาะสำหรับครอบครัวเลยที่เป็นครอบครัวค่อนข้างใหญ่นิดนึงเนาะอาจจะเป็นพ่อแม่ลูกหรือว่ามีคุณตาคุณยายมาก็จะแบ่งกันอยู่2ห้อง
อืม ครับ ครับผม
อย่างเงี้ยค่อนข้างสะดวกแล้วเป็นบ้านโซนที่ใกล้ทะเลที่สุด ค่ะไม่ไกลมาก
อืม ก็คือสามารถเปิดประตูเดินแป๊บเดียวถึงทะเลเลย
เดินนิดเดียวค่ะก็บ้านหลังสุดท้ายของตัวบ้านเนี่ยห่างทะเลประมาณสัก100 เมตรนิดเดียว
อ๋อชิลๆเลยเดินสบายๆ
ชิลเดินนิดเดียวค่ะ
ครับผม
เช้าเช้าบรรยากาศดีแล้วที่นี่ในส่วนของพื้นที่สีเขียวก็คิดว่าแถบนี้น่าจะเยอะที่สุดละ
ครับผมเพราะว่าอยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับเวลาตอนที่เราเอารถเข้ามาจอดนี่คือ ต้นไม้เยอะมากพี่หนึ่ง
เยอะค่ะ
เนาะเหมาะมากครับ
อืม
สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบการพักผ่อน
ค่ะ
แบบมีอะไรสีเขียวๆให้เราได้ดูเหมือนสบายๆไปด้วยอ่ะนอกจากห้องพักแล้วพี่หนึ่งที่นี่มีอะไรรองรับนักท่องเที่ยวอีกบ้างครับ
อืม ค่ะ ในส่วนของกิจกรรมใช่ไหมคะกิจกรรมส่วนใหญ่ของเรามันเป็นโรงแรมสำหรับครอบครัวเนาะแล้วก็เราจะมีสองสระว่ายน้ำซึ่ง
ครับ อือหือ อืม
สระว่ายน้ำของที่จะมีสองสระนะคะเป็นสระหน้าหาดกับสระของ pool access
อ่าครับผม
นะคะก็คือสระหน้าหาดเนี่ยคุณก็สามารถจะใช้บริการในส่วนของสระว่ายน้ำตั้งแต่6:30ถึง3 ทุ่มได้เลยมีบริการในส่วนของผ้าเช็ดตัวให้ในห้องพักอยู่แล้วหรือถ้าเป็นลูกค้าข้างนอกสามารถมาใช้บริการในส่วนห้องอาหารสามารถใช้บริการสระว่ายน้ำได้
อืม ครับ อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
คือมาทัน
บางทีไม่ได้พักเนี่ยมาทานอาหาร
ครับ
เรามีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่เป็นในจันทบุรีนะ
คือ ร้านที่เราทานเมื่อช่วงที่แล้วก็คือสามารถทานเสร็จปุ๊บก็คือสามารถเล่นลงเล่นน้ำได้ฟรีเลย
ใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าถ้าทานครบ 1,500 บาทว่ายน้ำฟรี2คน
ครับผม
เป็นโปรที่เรามีตลอดเพราะว่าที่เนี่ยส่วนใหญ่วันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์จะได้ลูกค้าในจังหวัด
สระว่ายน้ำนะครับนอกจากนั้นนะครับสำหรับใครนะครับที่สมมุติว่ามาเที่ยวทะเลทั้งที
ค่ะ
อยากเล่นบานาน่าโบ๊ท
ได้
ก็สามารถ
สามารถติดต่อได้
แจ้งพี่หนึ่งได้เลย
แจ้งได้หรือว่าลูกค้าจะเดิน ไล่ไปไล่มาตรงหน้าหาดจะมีเจ้าที่เขา บริการอยู่
ฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Chaolao Cabana Resort นะครับผมยังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่หนึ่งมากๆที่เปิดที่พักนะครับต้อนรับรายการของเรานะครับขอบคุณพี่หนึ่งมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
มากอีกนิดนึงครับพี่หนึ่ง
นิดเดียว
ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยดูรายการของเราอยู่แล้วอยากจะมาพักที่นี่
ค่ะ อืม
มีช่องทางการติดตามช่องทางการติดต่อทางไหนบ้างครับ
ช่องทางของที่นี่นะคะหนึ่งก็คือ Facebook นะคะเป็นเพจของเจ้าเหล่าคาบาน่ารีสอร์ทนะคะต้องเป็นเจ้าเหล่าคาบาน่ารีสอร์ทข้างตัวจะเป็นภาษาอังกฤษ slash ภาษาไทยนะคะ
อืม ครับผม
เพราะต้นช่วงนี้เพจปลอมเยอะมาก
อ๋อใช่ผมเห็นข่าวอยู่ต้องระวัง
เพจปลอมเยอะแล้วก็ ในส่วนของ Facebook เนาะก็สามารถติดต่อติดตามทาง Facebook ได้หรือจะเป็น LINE แอดในส่วนของแอดคาบาน่าได้
ครับผม
ค่ะส่วนใหญ่ช่องทางการจองตอนนี้เราจะเปิดให้จองแค่2โซนหรือเป็นโทรศัพท์ 039-433-145 ก็ได้
ครับผม
นะคะแล้วก็ในการโอนเน้นนิดนึงว่าการโอน นะคะขอให้เป็นบัญชีบริษัทเท่านั้น
ครับผมอ่ะในวันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโต้อิฐมวลเบาคิวคอนและขนมอบกรอบโฮมี่ด้วยนะครับสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามกันนะครับสัปดาห์นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยคิวคอนคอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดยคอตโต้